จอถูกกับจอแพงต่างกันอย่างไรในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ แล้วเลือกใช้แบบไหนดีไปติดตามคลิปนี้กันครับ ก่อนอื่นผมขอเกริ่นสักเล็กน้อยนะครับ กับหลายท่านที่อาจจะคุ้นเคยกันว่าจอราคาถูกมันมาพร้อมกับความเรียบง่าย เทคโนโลยีก็ไม่ค่อยมีอะไร รวมไปถึงการใช้งานที่ธรรมดาธรรมดานะครับ ต่างจากจอราคาแพงที่หลายคนมองเลยนะครับว่ามันมาพร้อมกับความสวยงามหรูหราพร้อมกับฟีเจอร์ต่างๆจัดมาเต็มเลย แต่ตามจริงแล้วนะครับ จอที่เรียบๆดูดีไซน์แบบง่ายๆนะครับ ก็มาพร้อมกับราคาที่สูงได้เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะยิ่งๆนะครับความแตกต่างในด้านของพาแนลเทคโนโลยีฟีเจอร์ที่อยู่ภายในนะครับ นั่นก็ทำให้จอธรรมดาแพงได้เช่นเดียวกัน ตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันทีละข้อครับ สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตได้นะครับ นั่นคือตัวฐานจอแล้วก็ขาตั้งจอนั่นเองนะครับ ในรุ่นที่ดูแพงๆนะ คุณจะเห็นได้ว่าเขาจะไม่ได้ทำมาแบบเรียบๆ เขาจะมีดีไซน์มีความโค้ง มีช่อง มีก้านออกมานะครับ โดยที่มันจะดูเล็กเรียวแหลมนะครับ ไม่เป็นแบบแผ่นใหญ่ๆ สี่เหลี่ยมบางๆธรรมดานะครับ บนจอธรรมดาทั่วไปนั่นเอง บางรุ่นนะครับ เขาก็ทำช่องสำหรับการลอดสายไว้จัดเก็บสายไฟสายเคเบิลได้อีกด้วยครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ คุณจะไม่ค่อยได้เห็นบนจอที่มีราคาประหยัดสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่ามันทำออกมาเฉพาะรุ่นแล้วก็ทำให้ดูพรีเมียมขึ้นนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุหรือว่าการออกแบบนั่นเองครับ อย่างไรก็ดี เรื่องขององค์ประกอบที่ดูหรูหราเหล่านี้นะครับ บางท่านอาจจะไม่ได้ใส่ใจกับความสวยงามเพราะไม่ได้ตั้งโชว์ใคร หรือว่าไม่ได้ใช้องค์ประกอบที่เพิ่มเติมเข้ามาเหล่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเลือกที่มันดูสวยหรูดูแพงนะฮะ อาจจะเลือกธรรมดาก็ได้ ทำให้คุณประหยัดงบประมาณไปได้เยอะเลยครับ มาถึงเรื่องที่สองนะครับ นั่นคือเรื่องของพาแนลแล้วการแสดงผลนั่นเอง คนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อจอนะครับ จะเลือกจอถูกหรือจอแพงดีฟังทางนี้ครับ คุณอย่าเพิ่งตัดสินไปว่าจอที่มีขนาดใหญ่เนี่ยมันจะแพงกว่าจอเล็กเสมอไปนะ ลองคิดดูอย่างนี้ครับ ในท้องตลาดเนี่ยมันมีจอขนาด ยี่สิบเก้า นิ้ว ความละเอียด ทู เค หนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี อัตรา refresh rate หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ ราคายังถูกกว่าจอขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว เป็นแบบ Full เอช ดี แต่อัตรา refresh rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์นะครับสิ่งที่มันแตกต่างกันนั่นคือเรื่องของพาแนลนั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมอยากจะแนะนำเรื่องของพาแนลให้คุณดูสักนิดนึงนะครับ เพื่อที่การตัดสินใจของคุณง่ายขึ้นนั่นเองครับ ในเรื่องของพาแนลนะครับ โดยพื้นฐานของจอแพงๆรุ่นใหม่ๆเนี่ย ก็มักจะมาพร้อมกับพาแนลคุณภาพดีประสิทธิภาพสูงครับ อย่างเช่น oled หรือว่า ips ซึ่งพาแนลเหล่านี้นะครับ จะดีกว่าจอทั่วไปก็ตรงที่เรื่องของรายละเอียดแล้วก็การเกลี่ยสีนั่นเองนะครับ เม็ดพิกเซลก็ละเอียดมากกว่า ตอบสนองได้ไวกว่า ทำให้ภาพที่ได้เนี่ยมีความสมจริงมากขึ้นครับ รวมถึงภาพเนี่ยมีความคมชัดสดใส มุมมองก็กว้างนะครับ ตรงนี้หลายคนให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าต้องเห็นภาพได้ชัดนะฮะ ไม่ผิดเพี้ยนทั้งมุมมองทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับ ลองเทียบกันดูได้ระหว่างจอที่เป็น Panel ips หรือว่า วี เอ นั่นเองครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีจอแค่ ไอ พี เอส วี เอ ที เอ็น อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ มันยังมีตัว panel ที่พรีเมียมขึ้นจากนั้นอีก ตัวอย่างเช่นนะครับ จอที่เป็น oled หรือว่า qled นะครับ หรือว่า qled อะไรก็ตามนะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า Quantum Dot นะฮะ ข้อดีก็คือมันให้ความสว่างสีสันที่สดใส รองรับ เอช ดี อาร์ สูงๆได้นะครับ แต่ราคาก็จัดว่าสูงกว่าจอทั่วไปหลายเท่าเลย อย่างเช่น Samsung Odyssey Neo ขนาด สี่สิบเก้า นิ้วนั่นเองครับ และในด้านการแสดงผลนะครับ มันก็จะมีเรื่องของอัตรา refresh rate เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย โดยจอพื้นฐานในปัจจุบันนะครับ จะมีให้เลือกตั้งแต่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ แล้วก็ หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์ในบางรุ่นนะครับ ซึ่งมีวางจำหน่ายในราคาที่ไม่สูงเกินไปนักครับ ซึ่งอัตรา refresh rate เนี่ยหลายท่านอาจจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่ามันมีผลอย่างไรในการใช้งาน ซึ่งผลจากอัตรา refresh rate สูงๆนะครับ มันจะทำให้คุณดูสบายตา ตัวเลขเนี่ยยิ่งมากยิ่งดีนะครับแต่ก็ส่วนใหญ่เนี่ยเหมาะกับเกมเมอร์มากกว่านะครับ เพราะว่าจะทำให้มองภาพได้ชัดขึ้น ในขณะที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วนะครับ หลายท่านเล่นเกมที่เป็น เอฟ พี เอส เนี่ยก็น่าจะทราบกันดี อย่างที่หลายคนพูดว่าไม่เกิดภาพติดตาหรือว่าเกิด Ghost นั่นเองนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมีจอที่จำหน่ายในระดับ สามร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์ให้เลือกกันแล้วนะครับ อย่างเช่น เอ็ม เอส ไอ Oculus นะครับ ตัว เอ็น เอ็กซ์ จี สองห้าสาม อาร์ หรือว่าจะเป็น Dell Alienware นะครับ ที่เป็น ยี่สิบห้า นิ้ว หรือว่าจะเป็น เอ โอ ซี Aegon นะครับ ตัวนี้ก็มีอัตรา refresh rate สูงถึง สามร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์เลย ซึ่งถ้าเป็นคอเกมเครื่องแรงอยู่แล้ว เน้นเล่นเกมแบบลื่นสบายตานะครับ ผมแนะนำว่าให้ลองจอเฮิร์ตซ์สูงๆไปเลย ซึ่งมีเทคโนโลยีที่เป็น Adaptive Sync นะอะไรก็ได้จากค่ายใดก็ได้นะครับ คุณจะเล่นเกมจนลืมวางเมาส์กันไปเลยทีเดียวครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้เล่นเกมบ่อย ใช้งานเป็นคอมออฟฟิศหรือว่าใช้ในการเรียนทั่วไปเนี่ยก็อาจเน้นไปที่พื้นที่หน้าจอแสดงผลจะดีกว่าครับ เอาให้ใหญ่ไว้ก่อนนะฮะ หรือว่าเลือกเป็นจอเกมมิ่งระดับเริ่มต้นก็ได้นะครับ ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เล่นเกมได้ ทำงานก็ดี ช่วยประหยัดไปได้พอสมควรเลยครับ และอีกเรื่องนึงคือจอราคาแพงนะครับ เขาจะมีเทคโนโลยีที่ช่วยคุณสามารถเล่นเกมได้ไหลลื่นขึ้นนะครับ ทำให้อัตรา refresh rate แล้วก็ frame rate เนี่ยมันสอดคล้องกันไปนั่นเองนะครับ อย่างเช่นค่าย เอ เอ็ม ดี เขามี เอ เอ็ม ดี FreeSync ครับ หรือว่า NVIDIA ก็มี NVIDIA G-Sync นั่นเองนะครับ ตรงนี้จะอยู่ในจอหลายๆรุ่นที่ใช้สำหรับการเล่นเกมครับ และตรงนี้ยังมีการแยกกันออกมาอีกนะครับ อย่างเช่นตัว G-Sync เนี่ยก็จะมีทั้ง G-Sync Compatible G-Sync ธรรมดา แล้วก็ G-Sync Ultimate นะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับราคานะ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีเรื่องของการสนับสนุน เอช ดี อาร์ นะครับ หรือว่า High Dynamic Range นั่นเอง โดยจอที่สนับสนุน เอช ดี อาร์ นะครับ จะทำให้ภาพเนี่ยมีความสดใส มีการให้เฉดสีได้ดีกว่าจอทั่วไป รวมถึงมีมิติของภาพทำให้มองเห็นองค์ประกอบในภาพได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองครับ รวมถึงการแสดงผลในฉากสีดำฉากมืด ในฉากที่คุณเล่นเกมแล้วคุณมองไม่เห็นหรือว่าการดูหนังเนี่ยมันมืดเนี่ยมันจะทำให้มีมิติอย่างสมจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แต่ยิ่งเป็นจอที่มีมาตรฐาน เอช ดี อาร์ สูงนะครับ มันก็มีราคาสูงด้วยเช่นกัน อย่างเช่นตัว เอ โอ ซี Aegon นะครับ ตัวนี้ เอ จี ยี่สิบเจ็ด นะครับ เอช ดี อาร์ หนึ่งพัน นะ ราคาอยู่ที่ สอง หมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับ ซึ่งถ้าคุณใช้งานทั่วๆไปนะครับ อย่างเช่นงานเอกสารท่องอินเทอร์เน็ต เทรดหุ้น หรือว่าเรียนออนไลน์ ตัว เอช ดี อาร์ Display เนี่ยก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงเกินไปนะครับ แต่ว่าถ้าคุณใส่ใจในรายละเอียด คุณอยากเห็นภาพที่สวย อยากได้ความสดใส หรือว่าใช้ดูหนังเป็นหลักเนี่ย หรือว่าการเล่นเกมด้วยนะครับ จอเหล่านี้นะครับที่รองรับ เอช ดี อาร์ สูงๆเนี่ยคุ้มค่ามากครับ ส่วนอีกเรื่องนึงนะครับ ผมก็คงข้ามไปไม่ได้ นั่นคือเรื่องของ resolution นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับในเรื่องของราคาด้วย แต่ว่าหลายท่านก็อาจจะแย้งผมนะครับ เฮ้ย คุณจอ ยี่สิบสี่ นิ้ว Full เอช ดี เนี่ย บางทีมันก็แพงกว่าจอใหญ่ๆ ที่มีความละเอียดสูงกว่าก็ด้วย มันก็เป็นไปได้ครับ เรื่องนี้นะครับ เราก็ต้องดูเจตนาของผู้ผลิตด้วยนะครับ ว่าจะให้จอรุ่นนั้นๆเนี่ยตรงกับกลุ่มใด อย่างเช่นนะครับ เกมเมอร์เริ่มต้นหรือว่า e-sport นะส่วนใหญ่ก็จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือว่า Full เอช ดี นะครับ แต่มันจะมีอย่างอื่นเสริมเข้ามาด้วย เช่น พาแนลที่ตอบสนองได้ไว อัตรา refresh rate สูง แล้วก็มีเทคโนโลยีช่วยให้ภาพลื่นไหลนะครับ ซึ่งราคาตรงนี้มันจะค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ หรือถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานด้านกราฟิก คุณต้องการจอใหญ่ๆ ความละเอียดสูง อย่างเช่น ทู เค หรือว่า โฟร์ เค ไปเลยนะครับ อัตรา refresh rate ไม่ต้องสูงก็ได้ แต่ต้องให้ความแม่นยำของสีได้ดี ขอบเขตสีที่กว้าง เพื่องานระดับมืออาชีพนะครับ แบบนี้ราคาก็ยิ่งสูงนะครับ ยิ่งเป็นจอมืออาชีพด้วยแล้วนะครับ คุณจ่ายบางทีเนี่ยหลักครึ่งแสนเลยทีเดียวครับ ต่อมานะครับ จอใหญ่ความละเอียดสูงระดับ ทู เค แต่อัตรา refresh rate ปกติ ใช้ในงานเอกสารก็ได้นะครับ ท่องเน็ตหรือว่าเรียนออนไลน์ก็ได้ ราคาไม่แพงนะ จอประเภทนี้เหมาะกับผู้ใช้ทั่วๆไปเลยครับ ดังนั้นถ้าคุณจะใช้งานในรูปแบบใดเนี่ยก็สามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมแล้วก็งบประมาณได้เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกถูกหรือว่าเลือกแพงมันก็ไม่มีอะไรผิดครับ มาในหัวข้อที่สามนะครับ นั่นคือฟังก์ชันแล้วก็การปรับเลื่อนนั่นเอง ตรงนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของดีไซน์อยู่เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าการออกแบบก็ต้องสอดคล้องกับฟังก์ชันด้วย จอพื้นฐานที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไปนะครับ ราคาประหยัดส่วนใหญ่ก็ปรับแต่งได้ไม่มากนะครับ เหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปเท่านั้น แต่ถ้าคุณมีไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวันที่มีความหลากหลาย เช่นนั่งบ้างยืนบ้าง หรือจะใช้ร่วมกันกับจอหลายๆจอนะครับ ใช้งานร่วมกันหลายคน จอที่แพงขึ้นนะครับ ก็อาจจะตอบโจทย์คุณได้มากกว่า นั่นก็เพราะการปรับเลื่อนที่หลากหลายนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับมุมทิวนะครับ หรือการหันซ้ายหันขวาเนี่ย เพื่อแบ่งปันคนที่ข้างๆเนี่ยให้เขาดูได้ครับ หรือว่าการปรับความสูงก็เลื่อนปรับได้ตามความสะดวกนะครับ คุณจะอยู่อิริยาบถไหนคุณก็ใช้ได้ครับ หรือว่าการหมุนจอแบบ Pivot เก้าสิบ องศา แต่นั่นแหละครับ สะดวกก็จริง แต่คุณก็ต้องจ่ายเงินกับจอเหล่านี้เพิ่มไม่น้อยเลยนะครับ และเป็นความแตกต่างจากจอราคาประหยัดอยู่มากเลยทีเดียว ซึ่งส่วนใหญ่เองเนี่ยจอธรรมดาทั่วไปนะครับ มันก็ปรับได้เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นคือเรื่องการปรับแต่ง โอ เอส ดี บนหน้าจอนั่นเอง ซึ่งถ้าคุณอยากได้ฟังก์ชันในการปรับแต่งแบบละเอียดนะครับ มี Profile Mode Picture Mode มีฟีเจอร์อื่นๆ คุณก็อาจจะต้องจ่ายตังค์มากขึ้นมากกว่าจอทั่วๆไปนั่นเองครับ แต่ประโยชน์ที่ได้กลับมานะครับ ก็เยอะเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะคอเกมแล้วก็คนทำงาน นั่นก็เพราะข้อแรกนะครับ จอที่ราคาแพงๆนะครับ หลายรุ่นเขาออกแบบปุ่มสำหรับการ Control โอ เอส ดี Setting เนี่ยได้ง่ายขึ้นครับ ไม่เหมือนกับจอหลายๆรุ่นที่ราคาจะถูกหน่อยนะครับ อันนี้มันมีหลายปุ่มบางทีก็กดแล้วมันก็ยากอยู่เหมือนกัน ส่วนข้อที่สองนะครับ นั่นคือการเลือกรูปแบบให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ อย่างเช่นการเล่นเกมดูหนังทำงาน หรือว่าจะเป็นโหมดถนอมสายตา ซึ่งคุณสามารถปรับได้ง่ายนะฮะ แต่ถ้าเป็นจอทั่วๆไปราคาจะไม่สูงมากนักเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะต้องปรับเองนะครับ เขาไม่มีโหมดมาให้ หรืออย่างดีมีโหมดให้ หนึ่งหรือสอง โหมดเท่านั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของความสว่าง contrast อะไรต่างๆ พวกนี้คุณอาจจะต้องปรับเองทั้งหมดนะครับ รวมถึงอุณหภูมิสีด้วย ในข้อสามนะครับ นั่นคือโหมดพิเศษนั่นเองนะครับ อย่างเช่นมี cross hair เป็นเป้าเล็ง สามารถแสดงค่าอัตรา refresh rate ได้ หรือว่าเป็นตัวช่วยในการเล่นเกมนะครับ ข้อที่สี่นะครับ มันเป็นเรื่องที่คุณมักจะเห็นอยู่ในจอราคาสูงๆนั่นเอง นั่นก็คือ image sensor หรือว่า brightness sensor นั่นเองนะครับ ช่วยในการปรับแสงหน้าจอให้อัตโนมัติครับ เวลาที่แสงโดยรอบมีการเปลี่ยนแปลงนะจอก็จะเพิ่มหรือว่าลดแสงให้ทันทีนะครับ สุดท้ายนะครับ นั่นคือเรื่องของพอร์ตการแสดงผลนั่นเองนะครับ จอราคาประหยัดที่ใช้งานกันทั่วไป ก็มักจะมีพอร์ตมาให้จำกัดนะครับ อย่างเช่นมีแค่ วี จี เอ หรือว่า เอช ดี เอ็ม ไอ หรือว่าบางรุ่นเนี่ยเขาจะมี เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าคุณต้องการใช้งานมากกว่านั้นนะครับ อย่างเช่นคุณมี device หลายตัวต้องการที่จะต่อหรือว่าใช้สัญญาณหลายช่องทางพร้อมกันนะครับจอราคาแพงๆเนี่ยเขาจะมีพอร์ตมาให้เลือกได้แบบเหลือเฟือเลย อย่างเช่น เอช ดี เอ็ม ไอ DisplayPort ยู เอส บี Hub Line Out เรียกว่าคุณสามารถต่ออุปกรณ์ทุกอย่างได้สะดวกเลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่คอม โน้ตบุ๊ก ปรินเตอร์ หูฟัง รวมถึงสิ่งอื่นๆที่คุณต้องการจะใช้อีกด้วยครับ ส่วนข้อที่ห้านะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะพิเศษสำหรับในหลายๆจอเลยทีเดียวนะ ถ้าเป็นจอแพงๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีซอฟต์แวร์มาให้คุณปรับแต่งได้ง่ายนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปกดปุ่มด้านหลังจอให้มันวุ่นวายเลยครับ และนี่ยังไม่รวมเรื่องของการสลับจอสลับเมาส์คีย์บอร์ดให้ใช้ร่วมกันได้กับคอมหลายๆเครื่องบนจอเดียวอีกด้วยนะครับ อย่างเช่นฟีเจอร์ เค วี เอ็ม ครับ ที่แค่คุณต่อเมาส์กับคีย์บอร์ดเนี่ยเข้ากับจอนะครับ คุณก็สามารถ control คอมสองเครื่องได้พร้อมกันเลย ซึ่งมันสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในงานต่างๆได้อีกด้วยครับและที่ว่ามาทั้งหมดนี้นะครับ มันยังไม่รวมฟีเจอร์ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานจริงๆจัง อย่างเช่นเรื่องของขอบเขตสี หรือว่าเรื่องของความแม่นยำของสีด้วยครับ อย่างเช่นในเรื่องของค่าสี เอส อาร์ จี บี Adobe อาร์ จี บี ที่มันมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือจะเป็น ดี ซี ไอ พี สาม แล้วก็ Delta E ซึ่งอยู่ในจอราคาสูงๆอีกด้วย สิ่งนี้นะครับจะช่วยให้การทำงานด้านภาพแล้วก็สีเนี่ยมีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานด้านกราฟิก ทรี ดี Animation หรือว่างานตัดต่อวิดีโอก็ตามผมมาสรุปแบบนี้ดีกว่านะครับ สำหรับจอราคาถูกเองมันก็มีข้อดีในหลายๆด้านนะครับ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องเลือกมาให้เหมาะกับการใช้งานของคุณ อย่างเช่นการนำมาเป็นจอเสริมจากจอหลักที่คุณมีอยู่แล้ว การใช้ในการเรียนรู้ทำงานเอกสารต่างๆ หรือว่าเริ่มต้นกับการเรียนรู้ของเด็กๆก็ได้นะครับ อันนี้ราคาก็ค่อนข้างสบายกระเป๋า สำหรับคนที่ซีเรียสเรื่องของภาพนะครับ เป็นคนที่เน้นการทำงานเป็นหลักนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านของภาพนะครับ อย่างเช่นคุณตกแต่งภาพทำ ทรี ดี Animation หรือว่าการตัดต่อวิดีโอนะครับ คุณก็อาจเลือกจอดีๆไปสักรุ่นเลยก็ได้นะครับ ราคาอาจจะสูงหน่อยแต่มันส่งผลต่อความเชื่อมั่น แล้วก็ผลงานที่ออกมานะครับ ผมว่าคุ้มค่าต่อการลงทุนแน่นอนครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของจอถูกแล้วก็จอแพง ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะพอมองออกแล้วใช่ไหมครับว่าเวลาที่จะเลือกจอเหล่านี้คุณจะเลือกอย่างไรดีให้มันเหมาะกับคุณนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณชื่นชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มินก็แล้วก็ Channel NBS ด้วยนะครับ ส่วนคุณจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้นะครับ จอถูกหรือว่าจอแพงคุณถูกใจอย่างไรหรือว่าคุณซื้อมาแล้ว ก็คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนะครับ ให้เพื่อนๆได้ใช้ในการตัดสินใจกันด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มินก็แล้วก็ Channel NBS ด้วย ครั้งหน้ามีอะไรให้ชมกันนั้นติดตามชมนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ